มาพี่น้อง นี่ลูกค้าขอมาครับ
ไปแล้วค่ะ
ก้อยใส่ไส้ตับเป็นไหมผมบ่ ก้อยไส้อ่อนครับผม ไส้ตับ ตับยอน สวยๆเลย ผู้ใดอยากกินแบบนี้บอกพ่อค้าได้เลยเด้อครับ ร้านหลังตลาดสดห้วยขวาง เปิดตั้งแต่สี่โมงเย็น ถึงตีหนึ่งครึ่งทุกวัน <coughs> อ้าว แป้งนัวเข้าไปก่อน
สวยมาให้นำบ่ฮู้ว่าเขาโทรสั่งเขา
ข้าวคั่ว พริกป่น
ยังอยู่มันบ่
ดีของแท้ขมๆจัดเข้าไป
ป้าเอาข้าวสวยไหม
น้ำปลา
เอาสวยหมด
ผักโรย ตามด้วยใบมะกรูดซอย หอมๆซอยใหม่ๆ ต้นบัน ก้อยไส้อ่อนใส่ตับ หรืออยากมาได้เลยครับผมหลังตลาดสดห้วยขวาง ร้านลาบแม่บางอ่อน ของหวานจังหน่อยนี่ หวานเย็นหวานเย็นเพิ่มสีสัน เรียบร้อยครับผม ก้อยไส้อ่อนใส่ตับ พิกัดหลังตลาดสดห้วยขวางครับ